สวัสดีเพื่อนๆชาว Arena Breakout ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นปืน เอช โฟร์ ทรงเชงกันนะเพื่อนๆ
โอเค
เอช โฟร์ ทรงเชงเนี่ยหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยไปแต่งตามกันนะครับทุกคนเพราะว่าราคาปืนเนี่ยประมาณเอ่อ แปดหมื่นห้าพันนะครับทุกคนไม่แพงมาก เอาละครับเดี๋ยวผมมาจัดเซตให้ดูแล้วกัน ปืน เอช โฟร์ เนี่ยเราใช้เป็นแม็กสามสิบแม็กหนึ่งนะเพื่อนๆแล้วก็แม็กใหญ่แม็กหนึ่งแต่ว่าแม็กสามสิบเนี่ยเราจะใช้เป็นกระสุนห้านะครับทุกคน เพราะว่า เราเอาไว้งัดกับพวกเซตในนะครับทุกคนแต่ว่าแม็กเล็กเนี่ยเราใช้เป็นกระสุนสี่เอาก็ได้นะเพื่อนๆอย่างเลเซอร์เนี่ยก็ไม่จำเป็นนะคะทุกคนไม่ว่าจะใส่ อันตัวแพงหรือตัวไหนเนี่ยราคาก็ประมาณ แปดหมื่นห้าพัน ครับทุกคนถ้าแต่งสไตล์นี้ เห็นไหมครับ ท้ายก็จะประมาณนี้นะทุกคน เกาะที่ผมใช้ก็เป็นประมาณนี้นะครับเกาะสี่หมวกเมลอน แล้วก็เออ ผ่าตัดผมใช้ผ่าตัดที่เหลือนะครับทุกคน แก้ปวดเนี่ยผมก็จะเอาไปประมาณ หกถึงเจ็ด อันนะครับ กระสุนเนี่ยผมก็จะนำกระสุนห้าไปหกสิบนัดกระสุน เอ วัน หกสิบ นัด หลอดแดงหลอดฟ้า หลอดแดงเนี่ยพกไปสองอันหลอดฟ้าพกไปอันหนึ่งแล้วก็เงิน หกพัน เนี่ยห้ามลืมเลยนะเพื่อนๆเอาไว้ยามใช้ยามฉุกเฉิน แล้วก็น้ำเนี่ยผมจะเอาไปแค่สามกระป๋องพอนะครับทุกคนน้ำวิ่งเอาไว้ใช้นะครับเวลาวิ่งเหนื่อยๆหรือว่าเวลาที่ไปดักเขาเนี่ยแล้วเรากระหายน้ำเนี่ยเราก็ใช้น้ำตัวนี้แหละครับ ระเบิดเนี่ยผมก็จะเอ่อ เอ็ม เค ทู สองลูกนะครับแล้วก็สโมก หนึ่งอันนะครับเอาไว้ใช้ยามจำเป็นแล้วก็ทีโฮอันหนึ่งแล้วก็ระเบิดสตันนะครับ เค ห้าแปด นะครับทุกคนหนึ่งอัน ประมาณนี้นะครับทุกคน เออและที่สำคัญหลอดแดงเล็กผมใช้อันหนึ่งนะครับ แล้วก็ผ้าพันแผลนะครับทุกคนห้ามลืมนะครับ ครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน โอเคครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราไปลุยกันดีกว่าครับพูดมากภายเนี่ยก็เสียเวลานะครับทุกคน ร้านเติมเกม Red Potion ร้านเติมเกมที่เปิดให้บริการทุกวัน เก้าโมงถึงตีสอง ตอบเร็วเติมไวทัก Red Potion แค่ส่ง ยู ไอ ดี ไปเนี่ยก็สามารถเติมเกมได้แล้วไม่ว่าจะเป็นเกมอื่นๆอีกมากมายทาง Red Post เนี่ยก็ให้บริการเติมเกมลิงก์ร้านเติมเกมอยู่ด้านล่างเลยครับทุกคนและที่สำคัญศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จุดเกิดตาแรกของเราเนี่ยก็เป็นจุดเกิดเอ่อฝั่งบ้านแดงนะครับทุกคน
สร้างด้านหลังมันดีกว่า
สำหรับมือใหม่เนี่ยถ้าอยาก ลองแบบ ฟุก โชคฟุกเสียงโชคดูนะครับทุกคนให้มาเปิดกล่อง AirDrop ตรงนี้แล้วก็กล่องเขียวตรงนี้นะครับเพราะว่ากล่องเขียวเนี่ยชอบ drop ของแดงแล้วก็กล่อง AirDrop ตรงนี้เนี่ยเคย drop thermal นะครับผมเคยได้
ก็
ยังไม่ทันวิ่งไปเปิดเนี่ยเพื่อนเบอร์สองเนี่ยก็บอกว่าพบศัตรูแล้วนะครับ
กดอาแท็กให้มันวิ่งไปตายดีไหมพี่ เราจะได้ทางล็อกศพเพื่อนเรา
แน่ทุกคนเห็นอะไรไหมครับเขาเนี่ยเล็งผมอยู่หน้าประตูแดงนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยให้น้องสไนเราเนี่ยมาส่องนะครับ
โอเคพี่เดี๋ยวผมวายเอสละ
เราเนี่ย ให้น้องสไนเรามาส่องชัวร์กว่านะครับทุกคนอย่าไปวัด อย่าไปวัดกับเขานะครับเพราะว่าเราเนี่ยใช้เพียงแค่ red dot แต่เขาเนี่ยถ้าเขาใช้สไนเนี่ยเราอาจจะหน้าหงายนะครับทุกคน
มัน หลบไปแล้วพี่
Aku butuh senapan.
เขายังเล็งเราอยู่นะครับทุกคน
ฮะไม่โดน โอ้ ใช่ใช่ใช่เหมือนมันจะเล่นไนท์หมวกสามอะพี่นอนหลบเลย
เพราะว่าเขารู้เนี่ยว่าน้องเราเนี่ยเป็นสไนเขาวิ่งช้าไปนะเพื่อนๆ โอเคครับตั้งรับเลยครับ
โดนพี่เจ็บ โอ้ไม่ตายพี่เจ็บ เหี้ย ตรงไหนพี่ เอ้าเพื่อนเราไม่ยิงเลย
เรียบร้อยครับทุกคนแตกไปสามแต่น้องร่วมทีมของผมเนี่ยก็โดนเหมือนกันครับโอ้โหช่วยน้องไม่ได้นะครับทุกคน
ตายพี่มันลุมยิงผมเลยเหี้ยมันเห็นผมตัวเดียวบ้างนะทั้งแมป
แม็กผมหายไปไหนอ๋ออยู่ในกระเป๋ากูว่าอายุ
เพื่อนเรายิงตายไปสองพี่พี่
ทำไมมันไม่ reload ให้
ยิงตายไปสามใช่ไหม
เดี๋ยวเราเนี่ยเคลียร์ของ แล้วเก็บของน้องร่วมทีมของเราเนี่ยแล้วไปถอนกำลังดีกว่าครับ
ตัวนี้ก็
รอบนี้เนี่ยไม่ ไม่ไม่ work เลยนะทุกคนเดี๋ยวเราก็คิดว่าจะเซตใหญ่เซตโต
ไม่เป็นไรพี่ โอ้เราไม่เล่นไนท์ เมื่อกี้มันเห็นมันสโมกไงพี่
ผมว่าถ้าแม่งถ้าแม่งนะถ้าเซตใหญ่เนี่ยเขาน่าจะวิ่งใส่แล้วละ ผมคิดแล้วว่าต้องเป็นเซตแบบประมาณนี้นะครับทุกคนแต่เราเนี่ยเคลียร์ของกันนะครับ
น่าจะใช่พี่
แล้วก็ไปถอนกำลังกันดีกว่า
ลองเช็ค dog tag ดูพี่ถ้าถอยทันไม่ขึ้นคิวเรา หนักกันเลยพี่ อีกแล้ว อืมอีกแล้วจบพี่งั้น เหี้ยนี่อยู่กับเอ็มทำไม ไอ้แม่เย็ดแล้วก็มายิงช่วยตั้งแต่แรกวิ่งออกมา มุมมันยิงได้หมดนะพี่ อืม แม่งสวยผมไอตัวนั้น เอ็ม โฟร์ มั้งพี่ไอตัวที่พี่ยิงตายตัวนั้น ปืนโหดปืนโหด เอ็ม โฟร์ ใครๆก็ชอบเล่น แต่อย่างน้อยก็คุ้มพี่เสียคนเดียว ดีเราเพื่อนยิงตายไปหนึ่ง แล้วก็ตรงเพื่อนตัวหนึ่งพี่ เพื่อนปาระเบิดทำไม ไอ้คนใดมันปาระเบิดทำไมไม่รู้พี่ ไอ้ตัวนี้พี่ยิงมั้งเนี่ย เพื่อนมันไม่เห็นเคลียร์ของ แล้วแม่ง ไอ้ลูกเล่นแม่งมามั่วของมันเนี่ยมันความเก็บศพพี่เนี่ย ไอ้มันดี แค่วิ่ง ผมนะพี่
เอาละครับหลังจากเก็บเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาเก็บปืนให้น้องเพื่อนร่วมทีมของเรานะครับ
เดี๋ยวผมดู
สไน เอ เอ็กซ์ นะครับทุกคนทิ้งไม่ได้นะครับ กระบอกเนี่ยเกือบสองแสนเลยนะเพื่อนๆถ้ารวมค่ากระสุนแล้วด้วยเนี่ย
ผมเห็นวิ่งมาฟาร์มบ้านดำแล้วพี่
ประมาณแสนเจ็ดนะครับทุกคนแสนเจ็ดแสนหกนะครับ ถ้าเดาไม่ผิด
เมื่อกี้ไม่รู้ว่าเสียงปืนตรงต้นไม้ใหญ่หรือว่าคอกม้า
โอเคเรียบร้อยครับ ไปถอนกำลังกันดีกว่าครับเพื่อนๆ
เพราะเพื่อนมันเห็นผมอยู่ ออกมาเลยก็
ถอนกำลังรอบนี้เนี่ยได้มาไม่อิ่มเลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูรอบต่อไปกันดีกว่า ในรอบนี้เนี่ยเราเกิดฝั่งโกดังธัญพืชนะครับทุกคน
ไปปะไปปะ
เดี๋ยวเราเกิดฝั่งนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปแคมป์กันนะครับ แล้วค่อยเดินกันครับทุกคน
โอ้ยคนด้านบนเกิดเป็นตี้เลยพี่ตี้ไหนปะวะ
ทำไงกู
น้องในทีมของเราเนี่ยบอกว่าตีด้านบนเนี่ยน่าจะเป็นตีไหนนะครับทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ย จะกดรอยตามเขาดีกว่าครับไม่ต้องออกไปเล่นกับเขานะครับทุกคนให้เขาไปบอกกับตี้หน้าก่อนแล้วเราเนี่ยค่อยเดินตามหลังไปพูดง่ายๆก็มือที่สามนั่นแหละครับทุกคน
Yeah, boy. Five minutes later.
มาสะกดรอยตามเอาไว้
แล้วเวลาเนี่ยก็ผ่านไปห้านาที เราเนี่ยจะสะกดรอยตามเขานะครับทุกคน เพราะว่าเหมือนจะมีนี่ไงครับ เสียงเขาบวกกันอยู่เอ่อทางด้าน เอ่อคอกม้านะครับทุกคน
เดินเดินเราไปเกมนี้
แต่เราเนี่ยค่อยสะกดรอยตามเขานะครับ พูดง่ายๆนะครับ จอมไหลนะครับทุกคนเหมือนเดิม
ไม่แน่ใจที่จะอ้อมพี่ อ้อม
ไม่พูดเยอะนะครับ ติ๋มเหมือนเดิม
มันวิ่งติดติดกันเลยพี่สองสามตัว
สะกดรอยตาม รอให้เขาบวกกันเสร็จแล้วเราค่อยเข้า มันถึงจะหวานนะครับทุกคน เพราะว่าเขาเป็นไนท์ คืนเราวิ่งไปเนี่ยก็ตุยแบบโง่ๆนะครับทุกคน
อย่าทำอย่างนี้ มันไม่ถูก จะบ้าหรือไง
เซตสุดท้าย
เรียบร้อยครับ บอกไม่ฟังก็ตามนี้นะครับทุกคน
เซตสุดท้ายผมจะไม่ได้ออกเลยพี่ขอคนละไลค์
เป็นยังไงล่ะครับผมบอกแล้วครับว่าเทอร์มอลเนี่ยยังไงก็ได้เปรียบ เดินไปดุมๆโง่ๆแบบนี้เนี่ยไม่รอดแน่ครับทุกคน
สวยสวยสวย
เอ้ยไม่กูนอนนอน
เพื่อนผมเนี่ยมันบอกไม่ฟังนะครับ
ไม่ต้อง
ตอนนี้เนี่ยน้องเบอร์สามของเราเนี่ยได้อ้อมไปฝั่งโน้นนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะเริ่มทำการทำภารกิจแล้วนะครับ ทำภารกิจทีนี้เนี่ยก็คือคืบคลานเข้าไปเรื่อยๆนะครับทุกคนเพราะว่าเวลาเนี่ยก็ผ่านมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ แต่เราเนี่ยจะพลาดโอกาสนะครับ เผื่อว่าตี้ฝั่งนี้เราตึงนะครับดันออกไปฝั่งโน้น
มันก็ไม่ใช่แค่ครั้งสองนะพี่ที่มันบวกกันนะเมื่อกี้ตอนสุดท้าย
ถ้าตี้ฝั่งนี้ แต่ถ้าตี้ฝั่งตรงข้ามเราเนี่ยเขาไม่รอดเนี่ย เราก็เหมือนดักเกอร์นะครับทุกคน เอาแบบว่าให้มันเวลามันแบบว่าพอดีนะครับทุกคน ถ้ารอนานเกินไปเนี่ยเขาเนี่ยก็อาจจะถอนกำลังไปแล้วก็ได้นะครับ เราจะดักเกอร์เอานะครับทุกคน
มันไม่ใส่ไนท์นั่นเจ็บ
เมื่อกี้เนี่ยมีเสียงเขายิงเคลียร์บอทอยู่นะครับทุกคน โอเคเขายังอยู่นะครับ เราเนี่ยก็ยังใจเย็นอยู่ได้นะครับ ไม่ต้องรีบนะครับทุกคน
ไอ้เหี้ยไม่เห็นผมพี่
อ้าวชิบหายแล้วไงครับทุกคน
ใส่
ศัตรูเนี่ยเห็นน้องเบอร์สามแล้วนะครับ
แม่งใส่ไนท์แน่เลย ยิงได้ป่ะพี่
นาทีนี้เนี่ยต้องรีบไปช่วยน้องนะครับ เพราะน้องเนี่ยโดนลุมแล้วนะครับเพื่อน
พี่แหวน ตายเป็นเบื่อละมึง
Hello, motherfucker.
สวยโอ้โหผมค้ำผมค้ำแบบสุดชีวิตผมแล้วพี่สวยสวยสวยขอบคุณครับพี่ที่มาช่วยผม
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
อุ้ยอวกาศพี่ตบฟรีขอบคุณครับพี่ที่มาช่วยผมไม่ได้พี่ผมไม่รอดผมแม่งในใจผมนี่ตายแล้วพี่จริงๆในใจผมไม่รอดละ
มีอีกไหมไอ้งามไส้
เรียบร้อยนะครับทุกคนปิดจ็อบตี้นี้ได้แล้วนะครับ
เคลียร์ศพฟรีก่อนหาพวก ศพฟรีดีกว่าพี่ผมเป็นสับเปลือแป๊บนึง
เดี๋ยวเรานี้รีบเคลียร์ของเลยนะครับ เพราะว่าเหมือนจะมีตี้อีกตี้หนึ่งอยู่ในเอ่อโมเตลนะครับทุกคนเดี๋ยวรีบเคลียร์ของเลยส่วนน้องของเราเนี่ยก็
อ๋อผมจะเป็นศพ
enjoy เหมือนกันนะครับ เพราะว่าศพนี่น่าจะเกลื่อนเลยนะครับทุกคน
ไอตัว เอ็มเคนั่นโดนผมลูดขายกับตายแล้วพี่อ๋อที่ผมสามลูดขายังไงพีเก้าศูนย์นี่พี่ตัวที่ผมตายผมว่าของน่าจะเยอะมันน่าจะต้องทิ้งของซ่อนของไว้ที่ไหนไปบ้างเนี่ยพี่แต่แม็กเก้าสิบไม่รู้เจาะอะไรไม่รู้สักลูกหกสองพี่โอ้โหแม็กเก้าสิบหกสองน่าจะเยอะพี่ลองหาศพฟรีดูบ้างพี่ถ้าพี่แบงค์อยู่นี่พี่แบงค์เห็นผมจะต้องแบบขอศพฟรีผมแน่ๆตอนนี้ผมจะวิ่งเก็บให้หมดเลยพี่มาแม่งผมไม่ได้ออกจริงๆพี่ผมเลยเก็บไม่ได้บอกใครเลยไม่มีเฟสบ้างเหรอวะนี่พี่ไอเอ็มเคมันมานั่งอยู่ตรงหลังกล่องเนี่ยโอ้พี่ศพในห้องน้ำเนี่ยผมยังไม่กล้าเช็คกลัวมีใช่มาตีนายแพ้พวกนี้แน่เลยไม่งั้นต้องมีแต่งไม้บ้างเลยพี่เนี่ยพวกตึงๆอยู่เลเจนด์ตายนี่เต็มเลยพี่นี่ไม่โผล่ก็ไม่ใช่ก็หาพวกเอวันพี่เล่นจ่ออะไรเนี่ยก็ว่าผมจะแบบเอื้อเอื้อเอื้อกันหมดเนี่ยไม่ชวนพี่มาเยอะหัวกันมีโคตรเยอะกอหกตีกอหกมือไปเก็บติดตรงนี้ตัวนี้ก็ โดนพี่เหรอ ไม่รู้พี่ เกมผมเก็บไปไม่ได้ไม่มีกระเป๋าใหญ่ ไม่พี่ของขายทั้งนั้นเลยในกระเป๋าเนี่ย พี่ผมตามพี่ หมวกหกพี่เอาไหมพี่ ไม่เอาหมวกหกนะพี่ ไม่ได้ผมเอาของไปขายเอพี่แต่แต่มันใส่ได้นะพี่มันเป็นมือสามคือตกใจ ใหญ่ โอเค ตรงนี้มีคนนะพี่ มันอยู่ได้ ตรงนี้ก็มีศพคนหนึ่ง นี่ ตัวนี้ตัวนาทีลูกตา เอ็กมันไม่มีกระเป๋าวิ่งมา กด
อะไรแบ่งกันได้ก็แบ่งกันนะครับทุกคน เพราะว่าเราเนี่ยคือทีมกันนะครับ
ก็ว่างั้นเลยพี่
ปืนเอ็ม เค เนี่ยผมก็แบกกลับไม่หมดก็ต้องให้น้องไปนะครับ เดี๋ยวเราไปถอนกำลังจุด หกพัน กันครับ เพราะว่าผมเนี่ย ขี้เกียจเดินไกลนะครับทุกคน แต่ออก หกพัน กันดีกว่า โอเคครับ ของก็จะประมาณนี้ครับทุกคน อย่าโลภมากครับ
เมื่อกี้นี่ผมคิดว่าผมไม่รอดแล้วนะพี่
อีกสักหน่อย
คิดว่าผมตายไปแล้วในใจโอ้พูดได้
โอเคจิ้มหลอดฟ้าก่อนครับทุกคน ไป ไปถอนกำลังกันดีกว่าครับ
ผมโดน อันนั้นคือรวยเกินใช่ไหมพี่ต้องเก็บ แต่ดีศูนย์สามผมถอดหกสองพันพี่ เก็บปืนเลยไม่ได้
เห็นไหมล่ะครับเพื่อนๆว่าเราเนี่ยไม่ต้องไปบวกให้เหนื่อยเลยนะครับ เรารอเขาบวกกันเสร็จ แล้วเราเนี่ยค่อยเข้าไปเป็นมือที่สามแบบนี้มีแต่รวยกับรวยครับเพื่อนๆใครจะว่ายังไงก็ช่างนะครับ
โอเคครับพี่พี่วิ่งทางไหนพี่
ผมไม่แคร์ครับทุกคน เกมก็คือเกมนะครับ เล่นแค่ให้สนุก เล่นให้รอดออกให้รวยก็พอนะครับทุกคน
พี่เอาหกพันเหรอ
ไม่จำเป็นต้องวิ่งดุ่มๆไปโง่ๆเพื่อไปโดนเขาดักยิงนะครับ เฮ้ย เฮ้ย ผมว่าแล้วนะทุกคน หกพันไม่รู้อยู่ไหนน่าจะอยู่
อ้าว
หรือว่าไม่ได้เอามาไม่รู้นะครับโอ้โหชิบหายแล้วแบบนี้รีบวิ่งจำเอาให้ไวเลยนะทุกคน
เฮ้ยออกใกล้อยู่พี่น่าจะทันอยู่มั้งเนี่ย
จุดถอนกำลังเนี่ยอีกห้าร้อยเมตรกับอีกสามนาทีสองนาทีเนี่ยห้าสิบเนี่ยจะทันไหมครับทุกคน ไปแล้วครับรีบจำเอาเลยครับทุกคน
จำ อ้าวให้ไว
โอ้โห ดีนะครับเห็นก่อนไม่งั้นเนี่ยใส่แห้งเนี่ยเลยเพื่อนๆ จากจะหวานเนี่ยกลายกลายเป็นหยาบแทนเลยนะครับ
น้ำมีกระป๋องเดียวเนี่ยพี่ดีนะมีเข็มแดงเนี่ยใส่อยู่ ระวังนะผมรู้พี่ ออกมีน้ำแต่ทีเดียว ถ้าผมไม่มีน้ำวิ่งนี่ผมไม่
กูมียาดี กูมียาใจ
เยี่ยโอ้ยน้ำแม่งแบบ พี่เอาซะไปพี่ นะ พี่สามยก ยังไม่ดักสุดนะนะพี่ ลืมดูตังว่าตังอยู่เปล่าไหนไม่ได้ดัก
โอเคนะครับยังดีนะครับที่วิ่งกลับมาทัน ถอนกำลังรอบนี้ได้เป็นล้านเลยนะครับทุกคน
ลืมดูตังอยู่เฉยเลย
รอบนี้เนี่ยเกิดฝั่งบ้านแดงอีกแล้วนะครับ โอ้โห รอบนี้เดินเลยแล้วกันนะเพื่อนๆ ขี้เกียจล้อนะ มาสุ่มทีมซะด้วยนะครับทุกคน ไปเลยครับ เดินเลยดีกว่า มุ่งหน้าเลยดีกว่าครับทุกคน โมเตล
En route.
ดูเหมือนว่าตอนนี้เพื่อนเรากำลังเจอกับศัตรูนะครับทุกคน โอ้โห ระเบิดมาขนาดนี้ เฮ้ย เก็บ เอ็ม เค ด้วย ไหนเนี่ยอะไรเพื่อนๆ อ้าวแบบนี้ก็สวยดีครับ รอยิงนะครับ เราเนี่ยใส่กระสุนห้าล้อแล้วนะเพื่อนๆ เข้ามาเนี่ยจะยิงให้ขี้ไหลเลย โอ้โห มันจะหลายตัวด้วยนะเพื่อนๆ เอา เฮ้ย เพื่อนมานั่งบังหลังทำไมล่ะ โอ้โห หัวโยกไปที เอาระเบิดเนี่ยไปกินครับ เพื่อนระวังนะเพื่อนระเบิดระเบิด เอาแฟลชเนี่ยไปกิน เฮ้ยคนนี้นี่เดินขวางไปขวางมาจริงๆครับทุกคน เพื่อนเราบอกว่าทีเก็ตนะครับเพื่อนๆ เนี่ย มายิงบังข้างหลังอีกนะ เอาระเบิดไปกินเอาชิบหายแล้วโดนแฟลช ไปเพื่อนขอเข้าหน่อยเพื่อน หลังจากที่โดน thermal ยิงนะครับทุกคนรอบเกาะหกเลยครับทุกคนรอบนี้ ปืน อาร์ พี เค ครับไม่ลงไม่เล่นมาละ h4 เล่น อาร์ พี เค เจาะห้าไปเลยครับเพื่อนๆ มาดูกันครับว่าจะออกรวยแค่ไหน รอบนี้เนี่ยตัดจบแบบละครไทยเลยนะเพื่อนๆ เวลาเนี่ยก็ผ่านมาเหลือแค่สิบสามนาทีแล้วนะครับทุกคน ถามว่าทำไมผมถึงดัก
มันออกนี่แหละแต่มันวิ่งออกมา
ก็จะไม่ได้ให้ดักได้ไงล่ะเพื่อนๆ ผมมากันครบตี้แบบนี้เนี่ย แต่ละคนเนี่ยก็คืออยากดักกันทั้งนั้นเลย
ไม่มันออกไกลนะ
ไอเราวิ่งคนเดียวเนี่ยก็ไม่ได้อีก ไม่มีเพื่อนวิ่งตาม จะวิ่งไปตุยอีก เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงใครวิ่งไปด้านล่าง น่าจะคนนะเพื่อนๆ เฮ้ย คนวิ่งตามสิครับแบบนี้ โอ้โห
มีอีกตัวนึง
เขาวิ่งไปถอนกำลังแล้วเรายืนเอ๋ออยู่ตรงนี้อีก
ตามเลยตามเลยก็ได้
ไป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 
Follow me.
เฮ้ย ฝั่งนั้น
เหมือนว่าจะไม่ใช่ตัวเดียวนะเพื่อนๆ นี่ไงครับ ด้านในขนส่งเนี่ยก็มีเหมือนกัน เฮ้ยหรือว่า รอบนี้เนี่ยมี
ยิงกูตายเหรอ
มีคนดักเหมือนเรา
อ้าวกูตายแล้ว
เหมือนว่าจะมีตี้ดักเหมือนฝั่งฝั่งเดียวกับเรานะครับทุกคน บ้านพัก น่าจะเป็นบ้านพักไม่บ้านพักก็บ้านแดง แหมบอท บอทมันก็สุดยอดนะครับทุกคน โอ้เบื่อสุดๆเลย น่ะเป็นยังไงล่ะ ไอ้บ้าเอ้ย มาเปิดจุดจนได้ เฮ้ยอันนี้น่าจะคนอันนี้น่าจะคน อ้าวโอ้ตายเพื่อนผม
อะไรของมึงเซตห้า
แต่ละคน
กูก็มัวแต่
ไม่รอด
งงกับไอ้เสียงที่มึงดูอยู่
ก็คงจะมีแต่เราแล้วทีนี้ แต่ผมงงมากตอนนี้ทุกคนว่าตกลงเนี่ยมันมันกี่ตี้หรือกี่คนกันแน่
อยู่หน้าเซตห้า
เอาเป็นวิ่งใส่เลยครับทุกคน ผมเบื่อละ
อยู่ฝั่งซ้าย กูก็มึง
รอนาน
ดูกับเสียงไอ้เหี้ย
ยิ่งเล่นยิ่งงง
มึงก็บอกว่าคน
อาทีนี้นี่วิ่งใส่ดีกว่า
กูก็ระแวงกับฝั่งนี้ มันอยู่แค่ฝั่งนี้ไหมมึงระวัง มันอยู่ทางนี้ ข้างหน้าเลยเลย ไม่เลย
โอเคครับเรียบร้อย กระสุนสี่เนี่ยไม่ระคายผิวผมหรอกครับ แต่ข้างๆเนี่ยน่าจะมีอีกตี้นึงนะครับผมว่าน่าจะเป็นตี้ดักฝั่งเดียวกับเราแน่เลยเขาเนี่ยก็ไม่เดินเหมือนกันเขาเนี่ยก็น่าจะดักเหมือนกัน
กูก็บอก กูก็จะเล่นโซน่าอยู่แล้ว
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจ้วงของตัวนี้แล้วรีบหนีไปถอนกำลังเลยครับ เพราะว่าไม่ต้องเล่นกับเขานะครับทุกคน เสียเวลานะครับเพราะว่าตัวเนี้ยผมว่าค่อนข้างน่าจะอิ่ม
Yeah, boy.
อ้าวแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับเพื่อนๆ แสดงว่ายังไม่รู้จัก Red Potion นะครับทุกคน
มันอยู่บนบ้านนะศัตรู
อิ่มแบบนี้เนี่ยก็ไปถอนกำลังได้เลยครับทุกคน อยู่ไปเนี่ยก็เสียเวลาครับ หนีไปถอนกำลังเลยครับทุกคนแปดนาทีแล้ว เอาเป็นว่าตานี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปออกถอนกำลังจุดหกพันกันนะครับทุกคนจะอัดยาแดงยาฟ้าแป๊บหนึ่ง ไปกันดีกว่าครับทุกคน
มันออกทางไหนวะ
วิ่งมาถึงตรงนี้เนี่ยยาฟ้าแบกน้ำหนักเนี่ยก็หมดพอดีนะครับเพื่อนๆโอ้โห บอกเลยครับ คลานดีกว่าครับแบบเนี้ย เอ๊ะ เอ๊ะ เสียงอะไรครับทุกคน อย่าบอกนะว่ามีตี้เนี่ย จะมาถอนกำลังจุดหกพันเหมือนเรา ผมว่าใช่แน่ๆเลยเพื่อนๆมาแล้วนี่ไง ชิบหายแล้ว
กุญแจไปแสนเท่าไหร่วะตอนนี้ แจแม่งแพงเกินวะ
ผมว่า ไอ้หมอนี่เนี่ยก็น่าจะอิ่มเหมือนกันนะครับทุกคน เหมือนว่าไม่ค่อยอยากเล่นสักเท่าไหร่
ยาวมาแล้ว
เออเอาระเบิดไปกินงั้นก็ เฮียวิ่งอ้อมรถเลย แต่มาออกด้วยกันดีกว่าเพื่อน อย่ามายิงกันเลยนี่ไงเป็นยังไงล่ะเพราะผมนี่เกาะหก
ตอนไหนดัก
ไม่บาปผิวผมหรอก อ่ะเดี๋ยวเราเปิดหกพันแล้วเรามาเก็บศพนะคะทุกคน เฮ้ย บอกว่าให้ออกด้วยกันก็ไม่ออก
อีกทีหนึ่ง
เวลามันก็หนึ่งนาทีพอดีเพื่อนๆ
มันจอหกพันเลย
ของผมก็ จัดยุ่งยากเอาไงดีครับทุกคน ออกไปเก็บดีไหมอะ หรือว่าปล่อยไว้อย่างนั้นอะ
เล่นมาตั้งนานยังลืมอยู่วะ
เอาไงดี
เพิ่งออกไหนเนี่ย
ไม่โกงไม่เก็บแล้วนะครับทุกคน ออกมันแบบนี้เนี่ยผมว่า ยังไงก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะครับทุกคน ผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะเพื่อนๆ เล่นเกมให้สนุกกันนะครับทุกคน คลิปนี้เนี่ยลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ